วันนี้จะมารีวิวเครื่อง Umini รุ่น TIG สองร้อย เอ็ม นะครับ เครื่องตัวนี้จะมีเชื่อมระบบเพาด้วยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เชื่อมระบบเพา ปุ่ม ปุ่มนี้จะเป็นปรับ auto นะครับ สองทีนี่จะเป็นธรรมดานะครับ สี่ทีนี่จะเป็น auto นะครับ ส่วน volume นะครับ ปรับกระแสไฟนะครับ เป็น volume ตัวแรก ปรับกระแสไฟ แล้วก็ volume ที่ปรับเพานะครับ เป็น volume ตัวนี้นะครับ ต่อไปไปดูวิธีการเชื่อมนะครับ ระบบเพานะครับ จะเป็นการเชื่อมชิ้นงานให้เห็นเป็นเกล็ดนะครับ นี่นะครับ มาดูรอยเชื่อมหมด อ่า